อ่ะร้องไห้เสร็จแล้วยัง โอเคเดี๋ยวมามิจะรอให้ร้องไห้เสร็จแล้วค่อยบอกมามินะ เสร็จแล้วยังคะ โอเคเสร็จแล้วยัง โอเค เสร็จแล้วยังคะ อ้าวแล้วหนูร้องไห้เสร็จแล้วยัง ไม่เอาแล้วนะ แล้วหนูร้องไห้ทำไมคะ หนูร้องไห้ทำไม เอาขอโทษค่ะมามิก่อน เก่ง ดีกันค่ะ โอเคหนูต้องมีเหตุผลนะไปจับมือมามิแล้วก็เดิน ทำไมคะ ให้มามิทำไม ให้มามิทำไมลูก งั้นมามิไปแล้วนะบ๊ายบาย โอเคโชคดีค่ะไปพวกเราไป ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ บ๊ายบาย ไปหาป๊าป๊าดีกว่า ไปหาป๊าป๊ากันไหมคะ โอเคโอเคไปไป
สวยมาก